อีจ้า เออ อยู่กับผมดัมมี่แซนเองนะฮะ เออ ก็ ไม่กล้าเปิดเสียงแบบนี้มากเลยเลยแฮะ เอาเป็นว่าผมจะมาเล่าเรื่องเล่าเกี่ยวกับ ชีวิตของผมนะฮะ หรือ by Story Me เอง Story Me ของผมเกี่ยวกับเรื่องในชีวิตประจำวันของผมที่ผมจะแต่งมั่วๆขึ้นมา เออ ก็ไม่ต้องสนใจอะไรมากหรอก เออ เริ่มจากเรื่องแรกก่อนเลย ขอตั้งชื่อว่าวันวาเลนไทน์แห่งความรัก เรื่องราวต่อไปนี้มีเกิดขึ้นอยู่กับว่าผมนั้น เออ เออ ผมเรียนอยู่ที่โรงเรียนนั่นแหละ คือเพื่อนผมอ่ะ มันไปมีแฟนเว้ย แล้ว เพื่อนผมอ่ะ มันคิดว่าแฟนมันอ่ะ นอกใจมันโดยการไปเห็นว่าแฟนมันอ่ะกำลัง ให้ดอกไม้กับรุ่นพี่อยู่ ซึ่งมันก็ไม่ค่อยแน่ใจเลยว่า ไอ้แฟนคนนั้นอ่ะ เอ้ย ว่าไอ้รุ่นพี่คนนั้นอ่ะใช่แฟนของมันหรือเปล่า มันก็มาร้องไห้กับผมเลยว่า เฮ้ย เฮ้ยมัน ไอ้แฟนมันทิ้งกูอ่ะ มันทิ้งกูไปเยอะ มันพี่รุ่นพี่ที่โคตรหล่อเลยอ่ะ กู กูก็แบบว่า เฮ้ย เดี๋ยว ใช่เหรอ มันใช่เหรอวะ เฮ้ย เออ ไอ้รุ่นพี่คนนั้นอ่ะ คือมัน เป็นไงวะ ก็เก่าจะจบแล้วอ่ะ แล้วเขาก็แล้วแฟนกูแม่งก็แม่งให้ดอกไม้กับเขาอ่ะ กูเลยถามไปว่า เฮ้ย เดี๋ยว แฟนมัน เอ้ย รุ่นพี่คนนั้นอ่ะ เขา เขาใช่พี่น้องกันเปล่า เออ แบบพี่น้องไง มึงคิดอะไรแบบนั้นก่อนไหม คือเพื่อน กูไม่ได้คิดอะ ทีนี้ผมก็เลยบอกว่ามันไปว่า เออ ทั้งที่มันก็ไม่แน่ใจ แต่ก็เสือกมาบอกว่ามันคบกันอีกเนาะ เออ ไม่เป็นไรหรอก ถือว่า มึงก็ลองไปถามดูก่อนกันแล้วกัน ใช่เลยเพื่อนรัก อ่ะ ผ่านมาหนึ่งชั่วโมง ด่าแม่งเดินมาหากู บอกว่า เฮ้ย my friend เป็นไงบ้างวะ ไอ้หน้าโง่ เอ้า เอ้า มาฆ่าครัวดานี่มึงน่าต่อยกูเลยป่ะไอ้สัตว์ อ่ะ เรื่องราวที่ เรื่องราวที่หนึ่งก็จบไปแล้วมา เรื่องราวที่สองต่อ เรื่องราวนี้ก็คล้ายๆกันเลย แต่ไม่คล้ายอะ ไม่คล้าย นะที่ผมบอกว่าคล้าย เรื่องราวนี้เกี่ยวกับว่า เกี่ยวกับแม่กูนี่แหละ แต่ต้องจำไว้นะ มันคือเรื่องแต่ง เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อแม่กูอายุประมาณ สิบสองถึงสิบสาม แม่ แม่ของผม แม่ของผมนั้นกำลังปวดขี้อยู่ ขี้เลย แบบขี้เลย กำลังปวดขี้แล้ว ทีเนี้ย คือแม่ผมอ่ะ เขาอยู่ห่างจากบ้านไปหลายกิโลแล้วแถวๆที่แม่ของผมอยู่อ่ะ มันไม่มีห้องน้ำ แม่ของผมเลยบอกให้ย่าของผมอ่ะ คือตอนนั้นเขาอยู่กับย่าของเขา ย่าของผมขับกลับบ้านที ทีเนี้ย ย่า ย่าของผมอ่ะเขาได้ขับกลับไปนี่แหละแต่ช้ามากแบบบ้านอยู่ห่างกันไม่ แบบตอนนั้นบ้านอยู่ห่างกันไม่ถึงกิโลอะแต่ขับแบบเงาเงาเงาขับแบบเออ จะพูดไงเดียเออโค้งไปโค้งมาเออ มันทำให้ระยะทางมันไกลขึ้นด้วยแล้วทีเนี้ยไปเจอคนงานตัดอ้อยอ่ะเขาก็หันมาถามว่าน้องสาวจะไปไหนกันเหรอจ๊ะ ทีเนี้ย ทีนี้แม่กูก็พูดในใจว่าไอ้เชี่ยคนพวกนี้ไม่เป็นเหี้ยอะไรฮะสัส อะ มันคือเรื่องสมมตินะครับ เออทีเนี้ย ทีเนี้ยย่าของผมก็คุยกับคนตัดอ้อยนั่นไปนานๆเข้าไปนานๆเข้าทีเนี้ยแม่ผมเลยบอกว่า ถ้ามึงยังไม่รีบขับไปอีกกูจะเอาขี้ป้ายหน้าพวกมึงแล้วนะทีเนี้ยรีบขับกันกันกลับกันเลยแล้วแล้วย่าผมก็พูดระหว่างทางว่าเฮ้ยเดี๋ยวมึงจะพูดแบบนั้นไปทำไมวะ ก็นะ ก็แม่ผมก็เป็นคนแบบนี้เนี่ย เอาไว้ อ่ะเอาเป็นว่าจบคลิปก่อนเนาะเอาไว้วันไหนที่ผมมีเรื่องเล่าผมจะมาเล่าอีกแล้วกัน ยินดีด้วยคุณได้ยินเสียงผมแล้ว